โดยสบายดี โดย ມື້ນີ້ກໍນຳພາ FC มาหาสาวโสดหน้าใหม่ก็ว่าได้เนาะทุกคน เพราะว่าเพิ่นก็เคยเปิดใจไปแล้วเทื่อนึงเนาะ แต่ว่ายังบ่มีคนคุยบ่ หรือว่าแนวใด
โดย สบายดี ໂດຍ. ບໍ່ມີ.
บ่มีคนทักมาเลยบ่ อ๋อ บ่แม่นจะเลือกเนาะ ตั้งบ่มีเอง
ບໍ່. ໂດຍ. ໂດຍ.
แต่ก่อนอื่นก็ให้น้องเพิ่นแนะนำชื่อก่อนเนาะ เพราะว่า FC เข้ามาใหม่น่าสิยังบ่ฮู้ชื่อเนาะ ชื่อว่าจั่งใดนะ
ໂດຍ. ຊື່ນິ້ມ.
สาวนิ่ม อายุจักปีแล้วตอนนี้ 18 ปี 18 ปี เปิดใจรอบนี้นี่ มีสเปคตั้งไว้บ่นะ
ໂດຍ. 8. ແບບໃດກໍໄດ້.
แบบใดก็ได้ ขนาดแบบใดก็ได้ ก็ตอนก่อนยังบ่มีเนาะ <laughs> เอ้ย FC เอ้ยเนาะ เข้ามาลมมา บ่มักบ่ฮักก็มาโอ้มาลมเป็นพี่เป็นน้องก็ได้เนาะ เป็นอ้ายฮักอหย่างประมาณนี้เนาะ
ໂດຍ. ໂດຍ. ໂດຍ.
สเปคนี่บ่มีเลย แบบใดก็ได้ สูงต่ำดำขาว พอฮ้างพอหม้าย
ໂດຍ. ພໍຮ້າງພໍໝ້າຍໄດ້.
ทางเจ้าเองนี่เป็นคนนิสัยใจคอแบบใดนะ
ເປັນຄົນໃຈເຢັນ ບໍ່ມັກເວົ້າ.
เว้าหน่อย
ໂດຍ.
เป็นลูกคนที่เท่าใดเจ้า
ຄົນທີສາມ.
คนที่สาม
ໂດຍ.
มีอ้ายน้องคิงทั้งหมดจักคน สามคน เจ้าเป็นลูกหล้า
ສາມ. ແມ່ນ.
กะหันเอื้อยบ่หรือว่าอ้าย
ເອື້ອຍແລ້ວກະອ້າຍ.
ถ้าพ่อกับถ้าแม่ก็ยังเบิดสองบ่
ພໍ່ເສຍ ເຫຼືອແຕ່ແມ່.
พ่อเสียเหลือแต่แม่ เพิ่นเอาผัวใหม่แล้วบ่เดี๋ยว
ແມ່ຊິເອົາຜົວໃໝ່.
สิเอาผัวใหม่แล้ว ก็เหลือแต่ชุมเจ้าบาดนี้เนาะ อยู่กันงอมแงมบาด <laughs> อ้ายกับเอื้อยเพิ่นแต่งงานแล้วบ่
ໂດຍ. ມີແຕ່ເອື້ອຍ.
เอื้อยแต่งงานแล้ว ยังแต่อ้าย
ໂດຍ ແຕ່ວ່າແຕ່ງກັບປະແລ້ວ.
แต่งหากปะแล้ว อ๋อ เอื้อยก็เป็นแม่ฮ้าง
ໂດຍ. ແມ່ນ. ດຽວນີ້ລາວກໍຫາຄົນໃໝ່ແລ້ວ.
หาคนใหม่แล้ว เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยบ่
ແມ່ນ.
หากบ่ได้มีลูกนำกันบ่
ບໍ່.
ຄູ່ມື້ນີ້เนาะ ไปกันบ่รอดส่วนหลายเนาะ
ໂດຍ.
ทางเจ้าเองนี่คันแม่นเอานี่ เจ้าสิไปอยู่นำเพิ่นบ่ หรือให้เพิ่นมาอยู่นำเจ้า
ໄດ້ໝົດ.
ได้เบิด
ໂດຍ.
แล้วสิเอาอายุประมาณจักปีกะว่า
30 ຫາ 50.
30 หา 50 ปี
ໂດຍ.
ฮักจริงอีหลีอีหลออย่าง
ໂດຍ.
ที่ผ่านมานี่ก็เคยแบบมีผู้บ่าวมาจีบมาหยังอยู่บ่
มีอยู่ โดย
มีอยู่ แต่ลมไปลมมาแหละอย่าเลิกกัน เจ้าบ่เลิกหรือเพิ่นเลิก
โดย ต่างคนต่างเลิกกัน
ต่างคนต่างเลิกกัน ไปกันบ่รอดเนาะ <laughs> ใครอยู่เฮายังบ่ได้เอาเป็นผัวเป็นเมียแค่เป็นผู้บ่าวผู้สาวกันซื่อเนาะ
โดย โดย
สูงเท่าไรเจ้านี่เคยแทกอยู่บ่
สูง 147 โดย
147 น้ำหนักได้จ้ะ 39 พอดีอุ้มแลนเลย <laughs> ทางน้องเพิ่นเป็นคนใจเย็นทุกคนเลยแต่งกินเป็นอยู่บ่นะ
39 โดย ก็เป็นอยู่
เป็นอยู่ เป็นมีเมนูใดแน่ที่ตัวเองเฮ็ดเป็น
ก็หลายอยู่ เราบ่จื่อ
ฮะ แกงหน่อไม้เฮ็ดเป็นอยู่บ่ ตำมะฮุ่ง ปิ้งไก่เนาะ
ได้ เป็น เป็น
ก็ถือว่าเป็นหลายอย่างอยู่เนาะ ที่อัน คือก่อนนั่นนี่แม่น เคยได้ไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยได้เนาะนะ ไปได้จักเดือนค่ะ เดือนเดียว <laughs> มันเป็นจังได
โดย เดือนเดียว มันแบบเมื่อย มันบ่ได้นั่งหมดมื้อเลยนะ แบบเฮ็ดเวียกแต่ 11 โมงหา 12 โมงกลางคืน แบบบ่ได้นั่งพักเลย อาหารเข้าตลอด แบบออเดอร์เข้าตลอดเลย
ลองเล่าเบิ่งค่ะมันเป็นจังได เมื่อยบ่น่ะ เงินเดือนได้หลายปานใดบ่เลย
โดย เงินเดือนฮะมีแต่ 9,000 แต่ว่าซุมเราเฮ็ดได้ 3 มื้อแล้วก็พากันนอนอยู่ในห้อง
ได้ 9,000 มาเบิดสองเลยบ่ตอนหรือ เจ้ากลับมาคนเดียว ตอนไปสองคน
บ่ มีแต่เรา แม่น โดย
บ่ไหวอีหลีเนาะ เมื่อยกว่าดำนาบ่
โดย แม่น
แบบมันได้ย่างเบิดมื้อบ่
ได้ยืนหมดมื้อแล้วก็ย่างหมดมื้อเฮ็ดตลอดเลย
เข้า 10 โมงใช่บ่จะว่านะ
ตื่นฮะ ตื่น 10 โมงเพื่อไปร้านก็ 11 โมง
กลางคืนบัด
แม่น
ข้าวน้ำกินน้ำเพิ่นบ่
กินนำเขา ก็แทบ สิบ่ได้กินเลยนะ แบบมันบ่มีเวลาเลย
เพิ่น ก็ <laughs> ว่างโทรบัดไปห้องน้ำเนาะ
แม่น ไปก็ไปแป๊บเดียวแล้วก็มา
คำอยู่เฮิงเพิ่นก็ให้บ่
เพิ่นก็ร้าย
แต่ว่าไปห้องน้ำแล้วเขานั่งเคลียร์โทรศัพท์อะไรอย่างเห็นบ่ได้เนาะ
หึ บ่ได้เล่นเลยนะ มีแต่เลิกเวียกกลางคืนจั่งได้เล่น
บ่ชุบช้ำเงินขายเฮ็ดบัตรไป
บ่
<laughs> ກໍເລີຍບອກໝູ່ວ່າແນວໃດບັດນີ້?
ບອກວ່າຊິລົງມາ.
ທົນບໍ່ໄຫວແລ້ວວ່າແຫຼະເນາະ. ບໍ່ມີບໍ່ຜູ້ບ່າວຜູ້ແພ້ວມາເວົ້າຫຍອກວ່າຫຍັງກະ?
ບໍ່.
ເປັນແນວໃດ ແບບໄປບ້ານເພິ່ນກັບບ້ານເຮົານີ້ຕ່າງກັນຫຼາຍບໍ່?
ກໍຕ່າງກັນ.
ຕ່າງກັນ.
ໂດຍ.
ຄິດຮອດພໍ່ແມ່ກໍປານນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເຄີຍມີບໍ່ໄຫ້?
ມີ.
ໄຫ້ແລ້ວກໍໂທມາຫາເພິ່ນບໍ່ຢູ່ບໍ່?
ໂທ.
ແມ່ວ່າແນວໃດ?
ແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າແນວໃດ ຄັນເມື່ອຍກໍລົງມາລາວວ່າ.
ເພິ່ນກໍໃຈດີຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍຍັງອີບາບລູກເພິ່ນຢູ່. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍກັບມາຢູ່ບ້ານບາດ.
ໂດຍ.
ແລ້ວທຸກມື້ນີ້ໄປເຮັດວຽກເຮັດງານຫຍັງຊັ້ນນະ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ຍັງຄຶດນ້ອຍຄຶດໃຫຍ່ຢູ່.
ໂດຍ.
ຄຶດໄວ້ນີ້ມີຢູ່ບໍ່ ບ່ອນຊິໄປເຮັດກະ?
ວ່າຊິໄປໄທປະມານເດືອນນີ້ແຫຼະ ວ່າຊິໄປເດືອນນີ້ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ຖືກລົດຕຳກ່ອນແລ້ວບັດນີ້.
ເຈົ້ານະຖືກລົດຕຳ?
ແມ່ນ ຕຳກັບຜູ້ນະ. ຕຳວັນທີ 1 ເດືອນ 1 ນະ.
ເຈັບບໍ່? ເຈັບແຮງບໍ່?
ເຕີບໜຶ່ງ.
ໄປໂຮງໝໍ?
ບໍ່ ກິນຢາ.
ແບບຕຳບໍ່ຊາດແຂ້ງຫັກຂາຫຍັງນະເນາະ?
ບໍ່ ມີແຕ່ເປັນບາດເປັນແຜ.
ຕັ້ງແຕ່ມານີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດສູບລົດນອກລົດນ້ຳບໍ່?
ບໍ່.
ຄືບໍ່ເຮັດລອງເບິ່ງແດ່. <laughs> ໄປໄທກໍຢູ່ໄດ້ເດືອນດຽວ ກັບມາບັດຖືກລົດຕຳອີກ. ຂີ່ລົດຫຍັງຊຸມເຈົ້າ?
ລົດຖີບໄຟຟ້າ.
ເພິ່ນຜູ້ຕຳເດ້ຊະ?
ລົດຈັກ.
ລົດຈັກ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາເລື່ອງເອົາຄວາມບໍ່?
ບໍ່ ຕຳຕ່າງຄົນຕ່າງໄປ.
ໄວລຸ້ນບໍ່ ຫຼືຜູ້ໃຫຍ່?
ຜູ້ໃຫຍ່.
ເພິ່ນກໍບໍ່ພາໄປສັກຢາເລີຍ?
ບໍ່.
ເພິ່ນລົ້ມບໍ່ເພິ່ນກະ?
ບໍ່ໄດ້ລົ້ມ ມີແຕ່ຊຸມເຮົາ.
ຊຸມເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຮຽກຮ້ອງຄ່າເສຍຫາຍເລີຍ?
ບໍ່.
ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຮຽກ?
ຈັກ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ນຳກັນຄືກັນ ເຂົາເວົ້າວ່າຊຸມເຮົາ ເຮົາຜິດ.
ລາວເວົ້ານະ? ຜູ້ຍິງບໍ່ ຫຼືຜູ້ຊາຍ?
ຜູ້ຊາຍ.
ລາວເວົ້າວ່າຊຸມເຈົ້າຜິດຕິ?
ໂດຍ.
ຊຸມເຈົ້າເປັນເດັກນ້ອຍຍັງບໍ່ກ້າເວົ້າເນາະ?
ໂດຍ.
ຄັນເຫັນໜ້າຍັງຈື່ຢູ່ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ລາວໃສ່ໝວກກັນນັອກ.
<laughs> ແຖວໃດທີ່ຕຳ?
ໃນບ່ອນຮ້ານຂາຍຢາ ຮ້ານແປງລົດອັນນີ້.
ຖືວ່າຢູ່ບ່ອນຊຸມຊົນຢູ່ເນາະ ມີຄົນຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຊຸມເຈົ້າກໍລຸກຂຶ້ນແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເອົາເລື່ອງເອົາຄວາມໄປ ໃຜໄປມັນ.
ໂດຍ.
ຄັນມີ FC ຢາກຕິດຕໍ່ມານີ້ ຕິດຕໍ່ໄດ້ທາງໃດນະ?
ໂທລະສັບເຮົາເອົາໄປເສຍ.
ໂທລະສັບເສຍດຽວນີ້?
ໂດຍ.
ອ້າວ ເສຍໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວ?
ເສຍໄດ້ຫຼາຍເດືອນເຕີບແລ້ວ. ຄັນເຮົາຫຼິ້ນເຮົາກໍຢືມເຂົາເຂົ້າລະຫັດເຟສ.
ໂອ້ ອັນທີ່ເຫັນເຈົ້າອອນເຈົ້າຫຍັງນະ ເຂົ້າໂທລະສັບໝູ່?
ໂດຍ.
ຈື່ລະຫັດຕົວເອງໄດ້ເຂົ້າໂທລະສັບໝູ່?
ໂດຍ.
ເອົາ ບາດລົມຜູ້ບ່າວນີ້ຊິເຮັດແນວໃດບາດ?
ຍັງຊິຫາເງິນຊື້ໃໝ່ຢູ່.
ໄປເຮັດແນວໃດຈັ່ງໂທລະສັບເຫ່ຍ?
ຈັກ ເຮົາສາກໄວ້ແລ້ວເຮົານອນແລ້ວມັນເສຍ.
ເຫ່ຍແຕ່ຢູ່ໄທບໍ່ ຫຼືວ່າມາລາວແລ້ວ?
ຢູ່ລາວ ບຸນຊ່ວງເຮືອນີ້ເດ້ ເຊໂນນີ້.
ໄປຫຼິ້ນເຮືອນໝູ່?
ແມ່ນ.
ນອນສາກໄວ້?
ໂດຍ.
ຕື່ນມາບໍ່ເຫັນ?
ໂດຍ.
ຕາຍ ໝູ່ນຳກັນແຫຼະເອົາເນາະ.
ຈັກ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ກ້າຕູ້ໃຊ່ເນາະ.
ເຮົາບໍ່ເຫັນຄາຕາ.
ຫຼາຍຄົນຢູ່ບໍ່?
ສາມຄົນ ມີແຕ່ສາມຄົນ.
ໂອ້ຍ ໝູ່ກັນໜ້ອຍໆດຽວໜຶ່ງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອົາ ໃຜກໍວ່າບໍ່ໄດ້ເອົາ.
ເຮົາໄປເບິ່ງໝໍແລ້ວ ມີແຕ່ເຂົາເວົ້າວ່າ ຜູ້ຊາຍບໍ່ຂາວບໍ່ດຳ ບໍ່ໃຫຍ່ບໍ່ນ້ອຍ ໃສ່ເສື້ອສີດຳ.
ແລ້ວຄິດເຫັນຢູ່ບໍ່ແຫຼະ?
ບໍ່ ບໍ່ມີນະແບບນີ້ນະ. ໝູ່ຊຸມເຮົາຫຼິ້ນມາບໍ່ເຄີຍມີແບບນີ້.
ໝູ່ທີ່ຫຼິ້ນນຳກັນນະບໍ່ມີຜູ້ຊາຍແບບຄືເພິ່ນເວົ້ານັ້ນ.
ແມ່ນ.
ອີກຢ່າງກະທີ່ໄປຫຼິ້ນມື້ນັ້ນນະມີແຕ່ແມ່ຍິງບໍ່?
ແມ່ນ.
ກໍຄືວ່າແຫຼະ ໝໍດູຄູ່ກັບໝໍເດົາ <laughs> ເພິ່ນອາດເຫັນເຈົ້າໂຕນ້ອຍ ບາງທີເພິ່ນຊິຄິດວ່າເຈົ້າມີຜູ້ບ່າວໂຕນ້ອຍມັ້ງ.
ເຮົາບໍ່ມີຜູ້ບ່າວ.
ເອີຍເນາະ ຈະແມ່ນຊ່ວຍຊັບຊ່ວຍຊ້ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ລົດຕຳກັບໂທລະສັບເສຍນີ້ອັນໃດກ່ອນກັນ?
ໂທລະສັບເສຍ.
ແລ້ວຈັ່ງລົດຕຳ?
ລົດຕຳນີ້ມື້ເຂົ້າດາວ ວິດເຂົ້າດາວວັນທີ 1.
ມີແຕ່ແນວເຫ່ຍ ແນວຫັກ ແນວເພເນາະ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ຕັ້ງໃຈໃໝ່ຊິລົງໄທອີກບັດ.
ໂດຍ.
ໄປງານບ່ອນເກົ່າບໍ່?
ບໍ່ ຫາໃໝ່.
ຫາໃໝ່. ຕອນນີ້ໄດ້ແລ້ວບໍ່ງານ?
ງານນະໄດ້ແລ້ວ.
ໄດ້ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຍັງຖ້າແຕ່ຫຍັງບັດ?
ຖ້າແຕ່ຫາເງິນລົງໄທ.
ໂອ້ ຫາເງິນຈ້າງຄ່າລົດ.
ແມ່ນ.
ອໍ ຖ້າວ່າມີ FC ເບິ່ງຢູ່ ເພິ່ນຢາກຊວນໄປເຮັດງານນີ້ ເຈົ້າມັກງານປະເພດແບບໃດ?
ຮ້ານອາຫານ.
ຮ້ານອາຫານ.
ແມ່ນ.
ຍັງບໍ່ຫຼາບຢູ່ຢ່າງນະ. <laughs> ຊຸກ່ອນນັ້ນກໍຮ້ານອາຫານບໍ?
ມັນເປັນຮ້ານແບບໄລເດີເຂົາມາເອົາເຄື່ອງແບບນີ້ນະ. ຮ້ານອາຫານ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ກິນຢູ່ຮ້ານຫັ້ນນະ.
ແບບຂາຍເປັນຖົງສົ່ງ.
ແມ່ນ. ເຂົາແບບເຂົາສັ່ງເຂົ້າມາແລ້ວກໍກົດບິນ ແລ້ວກໍອ່ານອາຫານ ແລ້ວກໍເຮັດຕາມ ແລ້ວກໍໃສ່ຖົງເອົາໄວ້. ແລ້ວກໍໄລເດີເຂົາກໍຊິທ່ຽວເຂົ້າມາເອົາ.
ບັດນີ້ທີ່ຈະມັກນີ້ງານເສີບອາຫານ.
ແມ່ນ ກັບຮ້ານຊົງເຫຼົ້າ.
ຮ້ານຊົງເຫຼົ້າ.
ໂດຍ.
ຢູ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງເຈົ້າເອງກໍກິນໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຮະ?
ກິນເຫຼົ້ານະ?
ກິນກໍບໍ່ໄດ້ ເຮົາຄໍອ່ອນ.
ກິນແປັບດຽວເມົາ.
ໂດຍ.
ກິນນິດໆນີ້ໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນບໍ່ຢາກກິນ.
ໂດຍ.
ເປັນເດັກເສີບໝູ່ກໍຍັງຊິໄປເມົາຕິ. <laughs> ເອີຍເນາະ ສວຍຊັບສວຍຊ້ອນແທ້ເດ້ຜູ້ສາວນ້ອຍເຮົານະ. ຄັນວ່າມີໜຸ່ມໄທມາຈີບກໍແມ່ນຊິໄປເຮັດງານ ແລ້ວກໍຕ່າງໄປເລີຍນະເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືທາງເຈົ້າເອງນີ້ໄປຢູ່ນຳເພິ່ນກໍໄດ້ ຈະເວົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີບັນຫາ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຄອບຄົວກະແບບນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຕ່າງຄົນຕ່າງໄປສ້າງຄອບຄົວໃໝ່. <laughs> ຢາກໄດ້ງານຮ້ານອາຫານ ຖ້າວ່າ FC ທ່ານໃດສົນໃຈຢາກໄດ້ຄົນງານເນາະ ກະລອງເວົ້າມາເບິ່ງວ່າຄ່າແຮງເທົ່າໃດນັ້ນນີ້ເນາະ. ຊຸດເຈົ້າໄປເຮັດຊຸດກ່ອນນະ ຄ່າແຮງ 9000.
ແມ່ນ.
9000 ກິນຢູ່ນຳເພິ່ນ.
ກິນນຳເພິ່ນ ແຕ່ຢູ່ເອງ.
ຫ້ອງເຊົ່າ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ຈັກເທົ່າໃດ ຈະໄປເດືອນດຽວລາບແວບເລີຍ <laughs> ກັບຈ້ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຕອນໄປກັບຕອນມານີ້ຕ່າງກັນບໍ່?
ຕ່າງ.
ຕອນໄປເປັນແນວໃດ?
ຕອນໄປກໍຕື່ນເຕັ້ນມ່ວນແຫຼະ. ຕອນມາກໍຄິດແຫຼະ.
ອຸກໃຈແຮງຕອນນັ້ນ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າດາວເຂົ້າດີນຳໝູ່ກໍໂທລະສັບເສຍຊ້ຳ.
ແມ່ນ.
ເນາະ ຖ້າວ່າ FC ຢາກທັກມານີ້ ທັກມາທາງໃດສະບັດ?
ທາງເຟສ.
ທາງເຟສ.
ໂດຍ.
ບັດເວລາໄປຫຼິ້ນເຮືອນໝູ່ແລ້ວກໍຢືມໂທລະສັບໝູ່ໄດ້ ແລ້ວກໍເຂົ້າເຟສ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າໄປຕອບບັດນະ.
ໂດຍ.
ບັດຈະໃຊ້ງານຢາແລ້ວກໍອອກຈາກເຟສ ແລ້ວກໍສົ່ງໂທລະສັບໝູ່.
ໂດຍ.
ກໍຖືວ່າໝູ່ບໍ່ຮູ້ຄວາມລັບເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືທາງຂ້ອຍນີ້ເປັນຫ່ວງ ຢ້ານວ່າໝູ່ຮູ້ຄວາມລັບຂອງເຈົ້າ ເວລາເຈົ້າລົມກັບ FC ຫັ້ນນະ.
ບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຖາມວ່າ FC ທ່ານໃດສົນໃຈຢາກໄດ້ຊ່ອງທາງຕິດຕໍ່ເພິ່ນກໍທັກມາເອົາໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງເຟສບຸກ ທາງລາຍບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນບໍ່?
ບໍ່.
ເປັນ ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນແຕ່ໃດມາ?
ບໍ່.
ກໍມີຫຍັງຢາກຝາກເຖິງໜຸ່ມໆທີ່ຊິເຂົ້າມາຈີບຢູ່ບໍ່?
ກໍໃຜຢາກເຂົ້າມາກໍເຂົ້າມາໄດ້.
ລອງເວົ້າເບິ່ງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບ.
ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນ ໂດຍ ທຸກຮູບແບບ.
ຕອນນີ້ນີ້ຫົວໃຈຍັງວ່າງ 100% ອີ່ຫຼີ.
ໂດຍ.
ກໍໂອເຄຊະເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະບາດນີ້ເນາະ ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ອີກເທື່ອໜ້າເນາະນາງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.